เอา สวัสดีครับผม
ครับกูรบกูแหลกพอดี ที่ลากเนี่ยว่าลากเนี่ยนะ
บ่มันบ่แห้งสู่รถเจ้าหรอก ไม่
มันลากชุดนี้กันละนี่ของกูย่ำกูแก้อ้อยหนักกูลากกันละ
โอ แขน บ่ไอ
แรงขึ้นแล้วไปรถ
เสียงปั๊มมันห้องอาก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 อยู่น่ะ
ละ กูห้องการไม่ว่าจะตัวไหนเดี๋ยวมันหนักเนาะ
ของเจ้าบ่ห้องเนี่ยโอ้ยใส่จัดหนักโพดเอา
มันไปได้ยังไงไปได้อยู่ ไปได้อยู่ มันยกขางเดียวเนาะหมุนอันนี้เดียวแตก
โอ้ใส่หลายโพดเสี่ยเมฆเอาลงอีกมันบ่แม่นรถเจ้าได้เนี่ย
โอ้ยถ้าเราปะเนี่ย
<laughs> ปั๊มแตกก็บ่ได้ปลูกเด้
เอาลงให้ลุง เดี๋ยวลงสั้นไปอันกกม่วงอ่ะนะ
บ่เอานอนไว้นี่ก็ได้
มันคือยาก
เว้ยค่าทำก่อนละ
ไปหิวซอย
ล่ำเนาะ คันเป็นมัดแค่ว่า เอาไว้นั่นละ
โอ้ย
โอ้ยสวัสดีครับผม อ่ะ เริ่มสวัสดีพี่น้องต่อ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศนะครับผมบ่ายโมงวุ่นวายกันจักหน่อยนะครับ เสี่ยเมฆจัดหนักโคตรหัวกะมาฮอดครับหางแรก สุเทียกับปลูกใส่อ้อยหน่อยๆครับ เสี่ยเมฆมาฮอดผมก็เข้าไป เอาแนวกินนะครับผมพ่นนะ เฮ็ดคือเหรอวะ อ้วนนะ โอ้ยจัดจนเต็มหางเนาะอันนี้มันก็หางใหญ่โพดนี่มันใหญ่กว่ารถครับ หางผูกตัวนี้มันใหญ่กว่ารถมันลื่นหลอกมาบักหลายครับผม เสี่ยเมฆ ออกหางนี่ออกน้ำเนี่ย เนี่ยอย่าบอกเด้อ เอา ค่อยๆขนขึ้นบัดเนี่ย <laughs> เอ๊ะใส่จนเต็มหาง รถ
วางที่เก่าเนาะ
55 แรงยกหางขึ้นห้องอากๆเลยครับ มันหนักแห้งครับ อยู่เทิงนั้นประมาณ2 ตันครับ2 ตันกว่า ไอ้รถผมก็คือ มันยกได้ครับถ้าฝืนๆยกได้ พอดีตอน วังเว้นน่ะวังหันผมดึงเบิ้งไอ้ระดับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ มันขาดนะครับผม ก็เลยบ่กล้าอัดแห้งครับย่านปั๊มมันแตกนะครับผม แล่นออกมาฮอดให้แล้วก็ค่อยดึงเบิ้งนะครับ ก็บ่ได้แว่ไป ไอ้ <laughs> รถบ่แห้งบ่แห้งเหมือนเด้อเสี่ยเมฆอ่ะ โอ้แต่ว่ารถเสี่ยเมฆใส่เต็มๆยกขึ้นเนี่ยครับรถไอ้ยันมา49แรงแล้วโอ้ยกล้อไปเลยครับ แม่นี่ นี่ครับ ใหญ่แต่หุ่นครับจอนเดีย ผมก็บ่เข้าใจกัน รถเสี่ยเมฆยกได้สบายครับเสียงปั๊มนี่บ่ดังเลยนะครับใส่เต็มๆคือกันนี่แหละครับ ผมไปปลูกไปยกมาเบิ่งแล้ว อ๋อ เอาถอยเสียหันไปไล่นั่น <laughs> เสียหันไปไล่นั่น ไปครับผม ใหญ่แต่หุ่นครับ ไป ปลูกเกียร์สองได้คือเสี่ยเมฆวะ เบิดเบิด เบิดอุ้ย ครับ ใส่งานมันโศกโซนแห้งครับ รู้สึกว่ามันอยู่บ่แห้งขึ้น ของไม้ครับ ปั๊มว่าดีนะครับผม ก็ไปซ่อมมาแล้วเที่ยนึงเครื่องก็เริ่ม รวมแล้วครับ เริ่มมีอาการ ควันออกท่อหายใจแล้วนะครับผม นี่ หาเสี่ยเมฆแต่เช้าครับพ่อไว้ไปขับเรือก็เลยบ่ได้ไปครับขับเรือนำเที่ยวนะครับผม ก็ได้มาขับ แทน ผมก็ได้หยอดกับไอ้น้องเขานะครับ นัดกันเสี่ยเมฆมื้อเช้าครับบ่มาครับผม ทีมงานทำเที่ยงนะครับ <laughs> จักไปยากอย่างกระดอกกระเดีย โทรหาก็ว่าอาบน้ำอยู่กำลังออกมาครับ จนบ่ายโมงครับผม เนี่ยผมปลูกถากับพ่อเราครับพ่อเราก็เป็นคนขับ ที่แรกผมส่วนกันมาไว้มาเฮ็ดกับทีมงานนี่แหละครับ ให้พ่อเราไปขับเรือนำเที่ยวรับจ้างนะครับผม นัดกันกับเสี่ยเมฆเนี่ยมื้อเช้า แต่ก็บ่ได้เลี้ยงกันเลยครับ เสี่ยเมฆมาผมก็เลย ถ่ายวิดีโอแหละครับ มื้อเช้านี่บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ล่องนี่ก็ พยายามเบ็ดครับ นี่ เพราะว่าผมบ่ได้เพราะว่าพ่อเราบ่ได้เรียนจากตรงกลางก่อนนะครับ เลยบ่ค่อยตรงปานใด ก็คือปลูกของให้ของเองเอาที่ๆครับ บ่ได้ปลูกห่างครับนี่ ประมาณบ่ถึงเมตรครับ จากตรงกลางของร่องนี้มาหาร่องนี้นะครับผม บ่ถึงเมตร แล้วก็ที่เห็นมันคดๆงอๆครับก็คือเอาแนว ระดับมาจากคันแท่หน้าครับ มันก็บ่ค่อย ตรงเนาะนะครับผมแต่ว่าพอเราก็พยายามเบียดมาเรื่อยจนมันก็แปะตรงหมดแล้วครับ นี่ ที่แรกมันก็คดๆงอๆมาจากแนวคันแท้ครับ มาฮอดช่วงนี้ก็เราก็พยายามเบ็ดไปเรื่อยครับนี่ แต่ว่าหางปลูกผมเนี่ยก็ยังตั้งผานบ่ทันได้ครับเพราะว่าผานตัวนึงมันงอครับผานกบขี้ดินมันครับผม มันงอมันไปต่ำตอนะครับเนี่ย มันกบขี้ดินบ่เบิดครับมันเป็นคู่อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับผม แต่ว่าฝั่งหนึ่งนี่กบดินพอดีมันสิเรียบไปเลยครับเนี่ยเห็นไหม ครับผม เพราะว่าถ้าแล่นไปกลับนะครับ นี่มันเห็นแบบชัดเจนเลยเนี่ย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับบ่มีผลต่อการงอกของอ้อยครับ เพราะแต่ว่าอ้อยลงดินครับเกิดคือเก่านะครับผม นี่นะครับ เอาข่าวพามาเบิ่งครับ โอ้เสี่ยเมฆจัดหนักให้รถผมเลย55แรงมือนั้นผมไปจอด ยกฝากระโปรงเทียบเบิ่งกับ รถ49แรงของเสี่ยเมฆนะครับ ยกฝากระโปรงเบิ่งใส่กันครับ รถ ไถ49ยันมาของเสี่ยเมฆเครื่องใหญ่กว่าครับ เครื่องใหญ่กว่าครับผมตัวนั้น4สูบตัวนี้3สูบครับ แต่ว่าสไตล์จอห์นเดียร์เนี่ย ลูกใหญ่ช่วงชักยาวนะครับ มันก็เลยเข็นแรงมาออกมาได้55แรง จากเครื่อง40แรงนะครับผม เข็นแรงมา คล้ายๆรถมอไซค์แหละครับยัดลูกทำนองนี้นะครับผม เครื่องน้อยๆแต่ว่ายัดลูกใหญ่ทำนองนี้ครับ นี่ รีดแรงมาออกมาได้จนได้75แรงเหมือนครับสูงสุด นี่ หุ่นใหญ่ครับแต่ว่าเครื่องน้อยก็รถเสี่ยเมฆ แต่ว่าหุ่นใหญ่กว่าครับผม โอ้ครับ แต่ว่าเวลาเฮ็ดงานมันก็นิ่งกว่ากันครับเพราะว่าน้ำหนักมันหลายนะครับผม ดีบ่ดีไปดันใส่กันเบิ่งกับรถเสี่ยเมฆ ใจอาจสิบ่ยาวสู่รถเสี่ยเมฆครับเพราะว่ารถเสี่ยเมฆเพิ่นยันมามัน4สูบเนาะนะครับผม ตัวนี้3สูบใจบ่ยาวกว่าครับแต่ว่ารีดแรงมาออกมาได้หลายกว่านะครับผม ไป โอ้ทอหันมาทางพี่วะ <laughs> ทอ ว่างสั้น โอ้ไง เอา เบิด อู้ นี่ครับรถ3สูบ นะครับผม3สูบถาใส่หางผูกพอดีครับรถมันก็สิผูกง่ายกว่านี้ครับ อันนี้มันหางผูกรุ่นใหญ่ครับ70-80แรงถึง100แรงนะครับผม หางผูกตัวนี้ คุณครับมันลื่น รถออกมาบักหลายครับเนี่ย โอ้รถนี่ได้โยกซอยเลยครับ ครับผมรู้หน้าที่ผมแล้วว่าผมเฮ็ดหยัง <laughs> นะครับผม หน้าที่ผมก็สิกบอ้อยน้ำมูนี่แหละครับ นี่ โอ้ ใส่งานโหดแห้งครับ เอา เอา ไปใช่ไหม ครับ ครับ ลำพังถ้าไปใช้ยางตัว45แรงมันก็คือรถหน่อยแล้วครับเนี่ยก็ซ้ำรถหน่อยเลยนะครับ ของจอห์นเดียนะครับผม40 45ถ้าเขาไปใช้ยางหน่อยมันก็ ซ้ำกันแล้วครับแต่ว่าคานหน้ารหัสซีรีส์ 5E เนี่ยสิเป็นคานหน้าตรงครับ ถ้าเป็นรหัส D ซีรีส์ 5D นะครับผม แบบพวก 40 50 45D นะครับ สิเป็นคานหน้าแบบระบบปิดน้อยๆนะครับผม ตัว D กับตัว E นี่ก็เปลี่ยนแค่ระบบคานหน้าครับ กับขนาดยาง นะครับผม นอกนั้นก็สไตล์เดียวกันเดะนะครับ ถอดไปใส่ยางน้อยๆก็แล่นลงตุ่มได้เฉยแล้วครับเนี่ย หุ่นก็ซ้ำกันแล้วครับ แต่ว่าหากมาใส่ยางใหญ่มันก็คือจังรถใหญ่ซื่อครับ แต่ว่ามันเป็นรถน้อยนะครับผม <laughs> รถน้อยแรงมาหน่อยครับ แม่นแท้มาเปลี่ยนใส่ยางใหญ่ของผมเนี่ย รู้เรื่องเลยครับ แล่นไก่รถ50แรงของค่ายสีส้มนี่คนละอารมณ์เลยครับคนละแบบกันเลยนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ลื่นกันแห้งนะครับผม รูปทรงหุ่นเพิ่นกับบึกบึนครับ แต่ว่ากันแรงมากก็บ่หลายเท่าใดดอก <laughs> นะครับผม เกียร์สองใส่อ้อยเต็มๆยังแล่นบ่ค่อยออกครับ นี่สไตล์เครื่อง3สูบครับ อ๋อนี่ครับเดี๋ยวผม เพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับการปลูกอ้อยนะครับผม รถ55แรง5310ผมเนี่ยมาใส่ยางใหญ่เช่นะครับผมข้อเสียของการปลูกอ้อยนะครับ ก็คือมันยกขึ้นบ่สูงครับ หางปลูกเขาแม่นสิขันขึ้นสุด ข้างหน้ามันสูงแม่นบ่ครับ มันเหินขึ้นข้างหลังมันต่ำลงเวลาเขายกหางขึ้นเนี่ย หางปลูกมันสิบ่ค่อยวิดขี้ดินครับ เพราะว่าข้างหน้ามันสูงนะครับผมถ้าเป็นล้อเดิมมันมีล้อน้อยๆ มันก็เกินกันครับเวลาเขายกขึ้นมันก็สิ สูงครับ เครื่องปลูกเขาก็จะลอยตัวได้สูงกว่านี้นะครับผม เปลี่ยนใส่ยางใหญ่นี่ยกขึ้นวิดขี้ดินประมาณ10 เซนนี่แหละครับ ถ้าเจอมองโน่นๆนี่ก็แล่นลากไปเลยแหละครับ ถ้าอยากให้ดีก็คือเปลี่ยนยางหน้าใหญ่เปลี่ยนยางหลังใหญ่เป็นขอบ30นะครับผม มันสิ balance กันมันสิเกิงกันครับ อันนี้หนามันเป็นสูงๆครับ ยกหางปลูกก็บ่ค่อยวิดดินครับผมเอาง่ายๆนะครับผม พันธุ์อ้อยก็คิดว่าน่าจะบ่พอนะครับก็สิได้ไปเอาน้ำขอไอ้พันธุ์น้ำเสียอวบนะครับ ก็ไปซื้อพันธุ์น้ำเพิ่นหมดแล้ววะ ขอน้ำเสาแก่ผมนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่หน้าที่ของผมครับกบอ้อยคิดว่า นะครับ อ้อยที่ปลูกสุดหัวร่องพอดีครับ ปกติลำพัง ถ้าเฮาบ่อยากกบจังซี่ จังหวะที่เฮาสุดครับเวลาถอยเฮาก็ใบมีดด้านหน้าลูบไปนำนะครับผม สมมุติว่ามันดูดมาฮอดนี่ปั๊บนะครับมันจะมีอ้อยกองอยู่นำหมู่นี้นะครับผม เวลาเฮาถอยเฮาใบมีดลูบไปนำมันสิกบ พอดีครับ เฮาก็สิบ่ได้นำกบนะครับผม แต่ว่าถ้าส่งฟ้าวมี คนว่างอยู่แล้วก็ บ่ต้องลูบครับไปเลยปลูกต่อเลยยาวๆครับดันยาวๆอ้าว ฝั่งนี้บ่ค่อยกบเท่าใดตัวนี้ครับ บักจกก็ บ่ได้เอามานำครับบักจก อ้าว บ่กบให้เลยตัวครับ ข้างที่ไอ้มันตั้งบ่ได้นะครับผม ข้างที่ผมว่าไอ้พานกบไอ้ขี้ดินมันไปตำตัวนะครับ ครับ เนี่ยโอ้ หลายเถอะวะ โอ้ โอ้บ่กบหลายเด้ครับเนี่ย มันสิได้นำมากบใหม่อีกครับมื้อรุ่น นี่ครับมันเห็น ลำอ้อยกากซากอยู่นี่ ครับผม นี่นะครับบ่ได้ปลูกอ้อยมา 3-4 ปีครับ ก็บ่ได้ตั้งใจบ่ได้คิดว่าสิหันมาปลูกอ้อยอีกแล้วครับ แต่ว่าพื้นที่เฮามี ราคามันเร้าใจครับ <laughs> เลยก็ว่าสิปลูกไว้ถ้าจวดนะครับผม แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดคักคือเก่านะครับ ก็เลยบ่ได้เช็คเครื่องไม้เครื่องมือของนะครับ ประมาณว่าบ่พร้อมนะครับแต่ว่าหากอยากเฮ็ดนะครับผม อยากปลูกนะครับ โอ้ เสี่ยเมฆครับ ทีมงานเที่ยงธรรม เดี๋ยวไอ้จบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปหาบักจกมากบอ้อยครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ฐานข้างนึงมันกบบ่ค่อยดีครับมันต่ำต่อมันเบ็ดบ่ได้ครับ นี่ครับ ไปเบิดหางแล้วครับ หางหนึงก็สิได้ประมาณ3ร่องครับ3ร่อง4ร่องครับ ร่องที่4บ่สุดนะครับผม นี่ ครับ โอเค ครับผม มันสุดซื่อนั่นครับก็คือปลูกให้เบิด แล่นรถเป่ากลับมันก็ค่อยบ่เสียเที่ยวครับ เวลาเขาใส่ไม้มาอีกก็ปลูกไล่มาเลยครับเนี่ย ก็บ่ต้องมาปลูกซ้ำของเก่าเนาะ เอา <laughs> รถก็บ่แห้งแท้นะ เสี่ยเมฆเพิ่นว่า มันต้องเอาของเสี่ยเมฆมาปลูก <laughs> นี่ครับเห็นบ่หนามันสูงหางปลูกมันก็ยกขึ้นบ่สูงนะครับ ลูกกิ้งก็แล่นงอกๆๆน้ำก้นแล้วครับผม ยกขึ้นสุดแล้วเด้ครับนะ หันขึ้นสุดสุดโตแล้วนะครับผม ไป นี่ครับ ใส่อ้อยมาเขาก็ไล่ปลูกใหม่มาใหม่เลยครับ บ่ต้อง ไปต่อร่องไล่ปลูกมาใหม่ปุ๊บ เขาก็แล่นมาซ้ำร่องเก่าปลูกสวนกันมา แล้วก็ปลูกไล่ขึ้นไปใหม่อีกครับ ก็คือมันสุดใส่เอาฮอดนั่นครับ ไปโอเคครับทุกท่าน เสร็จไปแล้วหางหนึ่งเดี๋ยวรับชม EP ต่อไปเดี๋ยวผมไปหาบักจกมา กบขี้ดินแถวนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่า ตั้งผานบ่ได้นี่ก็ ยากเขาอีกแล้วครับ ตามตัวนะครับผมมันคดเขาต้องไป เบ็ดผานในผานกบขี้ดินมันอีกครับ ในคลิปหน้าพอกันไหมครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.